คุณและเขามีโอกาสที่จะได้กลับมารักกันไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเราดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็มีบุคลิกลักษณะตรงตามที่ คุณนึกถึงหรือเปล่านะคะ The Star นะคะ หกไม้ แล้วก็ The World นะคะ The Star นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีกุมนะคะ เป็นคนเรียบง่าย เป็นคนมีโลกส่วนตัวนะคะ นิสัยอ่อนโยนจริงใจ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ เป็นคนเสียสละแล้วก็ง่ายๆนะคะ อะไรก็ได้เนาะ เป็นคนไม่จู้จี้จุกจิกนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบความสันโดษเนาะ แล้วก็หกไม้นะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรน ภาคเพียรมาด้วยตัวเองนะคะ ให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่คิดช้า คิดนาน คิดละเอียดรอบคอบ ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ แล้วก็ The World นะคะ The World ก็เป็นตัวแทนของคนธาตุไฟเหมือนกันนะคะ ราศีเมษ สิงห์ ธนูเนาะ The World นะคะ เป็นคนฉลาดรอบรู้ มีสติปัญญา มีเหตุผลนะคะ เป็นคนหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนกันนะคะ ทั้งสามใบนะคะ อาจจะเป็นหนุ่มใหญ่เนาะ หรือว่าเป็นคนที่ รักใครค่อนข้างยากนะคะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้เพลย์บอยนะคะ จะเป็นคนคิดช้าคิดนาน กว่าจะรักใครได้แต่แต่ละทีเนาะ แต่ถ้ารักแล้วก็รักเลยนะคะ บุคลิกจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเนาะว่าคนคนนี้หรือว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึง คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับมารักกันไหมนะคะ ขอไพ่สักสามใบนะคะ เป็นควีนถือไม้นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็สิบไม้ เด็กถือถ้วยนะคะ คุณอาจได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือได้รับข่าวสารจากคนที่คุณนึกถึงก็ได้นะคะ ปัญหาต่างๆที่มีอาจได้รับการสะสางแก้ไขนะคะ หรือได้กลับมาพูดคุยนะคะ ควีนถือไม้คนคนนี้เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าเขาจะทำอะไรเขาก็ทำจริงนะคะ แต่เป็นคนที่มีอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตนเอง เขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของเขาเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเขากลับมาเขาก็จะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกเท่าไหร่เนาะว่าคิดอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่เพิ่มอีกสักหนึ่งใบนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ คนคนนี้ยังมีความมั่นคงนะคะ ยังรู้สึกดี ยังมีใจให้อยู่นะคะ คนที่คุณนึกถึงมีโอกาสที่จะได้กลับมารักกันไหม เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ เพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วยเนาะ อาจเป็นการรอคอยการติดต่อ มีข้อความมาหาหรือว่าข่าวดีที่คุณกำลังรอ คนที่คุณกำลังรอนะคะ อาจจะมีการติดต่อมาหาเนาะ สิบไม้นะคะ ปัญหาที่มีอาจได้รับการสะสาง เป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ยังคงรักมั่นคงนะคะ คุณและเขามีโอกาสจะได้กลับมารักกันไหม มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าจะได้กลับมาคบกันไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่เพิ่มในคลิปต่อไปนะคะ